หนึ่งสองสาม
สบายดี
สบายดี กราบสวัสดีและสบายดีเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวและต่างประเทศ มื้อนี้ปามุ้ยและน้องนุ้ยและกับแม่สะคอนมีกิจกรรมสิมาหลินนะมื้อนี้ก็คือเราจะได้ปิดตา คนหนึ่งแล้วก็จะให้ตักเงินใส่กระถุงสีบัวนี่เนาะถ้าผู้ใดตักได้สำใดก็เอาสำนั่นเนาะเราจะนับหนึ่งถึงสามเวลาของเราจะนาทีดีห้านาทีเนาะ
ตักเทื่อหนึ่งตักบาทหนึ่งแล้วก็พ่อเทื่อละบาท
กระบะนะพี่น้องมามาเริ่มกันเลยไพ่สิเป็นคนทำอิฐ
ชมให้แม่
ชมกัน ชมกันมาหรือว่าอมเพียง
มาชม ชม นี่
ป้าหมวยเป็นคนทำอิฐนะพี่น้อง
อ่านะผม
อะป้าหมวยสิปิดตาเลย
ให้แม่ติดให้แหละ
เงินของเราจะมีใบใบใหญ่ก็หมู่แม่นใบสาวพัน
ให้มันอย่าให้มันเห็นเด้อ
ห้องลงมาแล้วก็ใบสิบ แล้วก็ใบ
อ่ะนั่งเลยปิด
ใบสิบใบพันแล้วก็ใบหาร้อยนะพี่น้องมีใบสองพันพอเมื่อนี้ป้าหมวยสิได้ตัวละสาธุขอให้ได้ใบใหญ่เด้อ
นั่งเลยปิดไป
นี่ส่วนอันตักก็มาเนาะบาทเดียวเนาะ
ยังมุ้ยจะว่าเห็น
บ่เห็น
เดี๋ยวใบใหญ่แค่นี้เนาะ
เห็นบ่แต่
บ่
นั่งมอง
ก็
เห็น
ไล่นั่งมองออกไปหน่อยค่ะ
เอาเลยวะ
เออ อ้าว
เอาถุงอยู่ใช้แต่บัดเนี่ยแทนที่ก็เอามาถุงมาใกล้ๆ เริ่มเลยเด้อพี่น้องเป็นกำลังใจให้ป้ามุ้ยนี่เด้อ เอาเลยวะ
ฮะ แต่ได้
ป้ามุ้ยได้สามพันพี่น้อง ได้ใบสองพันกับใบหาร้อยสองใบเนาะ
เอาเอาไว้พระสิได้หลายไปแล้วก็มา
มาเนื้อส้มอีกเนาะ
เอา มาพระสิได้
ส้มอีกมันใครจะได้
นี่ แม่ ดีใจแล้วนะ
แม่สะคอน
พี่คอย เอาไว้เงินมึงสามพันเอาไว้
มาแม่น้องแม่สะคอนเลย เอาให้ได้ทั้งสามพันพี่น้อง
ว่าไม่ชอบแม่อย่าชอบมันจะชอบไหน ห้ามชอบ
ชอบแล้วเพิ่นก็ยังได้ใบใหญ่เนาะ
ห้ามชอบห้ามชอบ ห้ามชอบเลย
นี่พี่น้องใบสิบพัน โอ้ยอยากได้ใบสิบพันเนี่ยแต่ก็ใบสามพันนะพี่น้อง
ได้น้ำหมูอยู่บ่นี่ฮะ ยังไม่ได้จะกี่จ้ะอันนี้
ได้แน่นอน
แล้วเอาอันนั้นมา
เอาแล้วเอาสิ่งมาให้นะ
เดี๋ยวปามุ้ยขออนุญาตไปนี่ก่อนให้แม่สะพอตักต่อ
เห็นมั้ยแม่ บ่เห็นจังพ่อค่ะสายหมุนมา
เจ้าก็เอาใบใหญ่ให้คนนี้เด้อ
บ่แล้วเดี๋ยวก็ตักเอาเองแหละข่อยเสียงมาใหญ่มาไกลๆ เผื่อที่ข่อยมันก็เป็นของข่อย
อัตราข่อยโดนน่ะ
อ๋อแล้วค่ะ
ใช้ได้เงินน่ะ
อืมได้ได้
นี่คือบ่ได้เงินดอกข่อยนี่ โอ้ยขับวะ ได้เลยได้แล้ว
โอ้ยนี่แหละมันมันละลายเลย หมดตาเลย
นี่
โอ้ยนี่แหละเลยมันสามสิบ
เออ
นี่โว้ยยังมีแม่เลยมันละลายเลย
น้ำมุ้ย น้ำมุ้ยเคยได้เงินนี่
ใช่จะคอนได้เงินสามสิบพันพี่น้อง
ป้า
เก่งเด้อ
ฉันจะได้ได้
เก่งเด้อเขาได้เงิน
สามสิบห้าร้อย
ข่อยยัง
เฮง
เนาะ
ไม่ได้จะ
นะเด้เฮงเฮงเฮงนี่
ฮะจง
นี่
ฉันเรียวอีกสักนิดเดียวอีกเลย โอ้ย อ่ะมึงจะมึงมา
จังหวะนั้นนึงเพิ่นมาให้เราเห็น
บ่
บ่อนไปเห็น
เขาบ่ได้เห็นเด้อ มัดข่อยบ่โดนเลย
มันเกิดมาเดินเดินหนึ่งได้ปะ เดี๋ยวประมาณ
แต่หนูยังไม่ตักเลยตักเลยพี่น้องชาวในชมบ่แพ้
ได้เบิดเรื่องเงิน เยี่ยมก่อน
เอามาเริ่ม เอามาเริ่มเลยนะพี่น้อง
อ้าวก็ตายอย่าใส่เอง
เขาส่งเขาเฮงอยู่เลยโอ้ยตามันแห้งแท้ตาข่อยบอกนะ
ตายแล้วดิ
แห้งบ่
เออหมดแล้วแล้วแหละตักแบบเดียว
ไปเลยไปเลย
ใช่ได้เงินน่ะ
เอ้ย
โอ้ยยังไม่ได้จิกแล้ว อ่ะ ได้หรือบ่ เอา
ได้แล้วยัง
ได้แล้ว
ได้แล้วไปเลยไปเลย
ได้เลย โอ้
เออ
อะไรเกี่ย
เลยเลยใบยังใบยังเอาเฮาให้จะเดาเจ้าว่าใบยัง
ห้าร้อย
นั่งบ่ถือเอาอีก ให้ตอบสามเถื่อ
สิบพัน
อ้าวเจ้าว่าเห็นบ่จ๊ะ
โง่ ได้เห็นเลย
ฮะ ต่อไปไปเนี่ย
กู
ป้าแม่สะคนแน่นอนเลยเนาะพี่น้อง
ตอนนี้ไม่ได้จะกีบเลยพี่น้อง
มารุ่นต่อไปว่าไพ่สิได้หลายกว่ากันนะมื้อนี้
มา
โอ้ยโจก
อะไรไม่ได้จักแล้ว
ปามุ้ยนะพี่น้องมาให้กำลังใจปามุ้ยหน่อยเด้อ
อู้สาวน้อยจะได้เงินอยู่ป่ะพี่น้องมื้อนี้ สาวน้อยกะเบิ่งสาวน้อยก็จะได้เงินแล้วพี่น้องเอ้ย
นางน้อยยังบ่ได้ตั้งน้ำหมูจักบาทเลย
เงินสิเบิดเลย
กดออกมาจนตาบ่เห็นหู ถ้าเป็นอย่างตาของแง
เอาแล้ว
มีแล้ว
เออ นี่แล้ว
อ่านจกออกมาจัก
บอกแล้วทำไมเลย
ฮะ
ไปต้าไปดิ ไปต้าเร็ว
ใบอย่างเนาะ
ไปยังน่ะ
จะไปอยู่ได้ยัง
ใบหาร้อยมาจักนี่ค่ะใบใหม่
ไปตาแล้ว
พ่อมวยได้หาร้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย มามา
เอาไปเลย
ใส่ทงก่อนเลย
ฉันมันใจจะเก็บไว้พี่น้อง
มาชมเลยให้กำลังใจสาวนุ้ยนะพี่น้อง
นี่ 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 เห็นบ่เจ้า
ใส่ละครได้หนึ่งอีกแล้ว
ฉันยังไม่ได้มาได้เลยฉันยังไม่
เงินสิเบิดก่อนเลยเนาะไม่สักคนสิชนะที่หนึ่ง
อืม
ชื่อเพิ่นบ่โกงเด้อ เออ ชื่อเพิ่นละโกงหาตักเก็บก็บ่ได้
ให้พี่น้องเอฟซีเป็นพยานสอนแม่สักคนนะว่าป้ามุ้ยกับนุ้ยบ่ได้โกงเนาะ
อืม นี่ นี่
ได้แหละ
อ่ะเลย
ฟ้าขอแป้งเงินก่อน
ชื่อเพิ่นบ่โกงเขาเด้อ
บ่ได้โกงอ่ะเลย
โอ้ย
เป็นน้ำแล้วหนังต่างสูงมาจังเนาะ
ใช่เลย
อืม
แล้วในเงินน่ะ
พูด
อุ้ยตายเลยขอได้หรอบ่
ได้แล้ว
เออ
โอ้ยใบนี้
เนี่ย
นี่อะไร
ตักใหม่
ลงกับผ่านเนาะ ได้เงินค่ะ ได้หรอบ่นี่
เออ
โอ้ยได้หาร้อยตั้งอะไรอ่ะ
ได้ทั้งสองใบ
ฮะ
ได้ทั้งสองใบอยู่
ขอตาเลย ตา
ควรจะดีใจนะได้ตั้งพันห้า
ปล่อยไม่ได้ก็เก็บเลย
มามามายังหลายใบอยู่น้องนุ้ยก็ต้องเสียใจ
มามา
จะชมเลย แต่จะคนบ่ ดวงเราดีอีหลี
นี่
โอ้ my oh my god นี่แม่ตักลอยเลยตัก
คอยจืดแล้วแม่สักคนแล้วออกหมากเนี่ย
ลอยเลยไปเลย
คนสิเปลี่ยนบาด เจ้าหูคนก็เปลี่ยนกัน
เวลาออกมามีตัก นางใหม่โกงนางใหม่อ่ะ มาเจอคนโกงพี่น้อง
มาแม่จุเพิ่นแล้วสิโกงก่อนค่ะมาตาข่อยเลยบ่ได้เงินนะข่อย ติดหรือบ่เงินน่ะ
อีกแล้ว
ไปยังเนาะบัดนี้ อ้าวเพิ่นเอาออก
ไม่เดียวอ่ะ
บอก
ไม่ได้เอาออกนะพี่น้อง
ไม่เดียว
เพิ่นเอาออก
มันมีไปแล้ว
ไม่ได้เอาออก
ได้แล้วเงินน่ะ
ได้แล้ว
เออได้แล้ว
อืมเพิ่นเอาออกก็ถือไปเจ้าเพิ่นเอาออก
เจ๊ไม่นี่แหละมีจะปักได้เลยเจ้าก็เอาแต่มาหาร้อย
เหม็นดอก เพิ่นโกงเด้อ
เอาเลยแบบนี้มาส้ม
เออจะก็จะเอามากัน
นี่
มาส้ม
ตอนนี้ยังไม่ได้ไปสักอันเลย
มาเดียว
มีสองคนนี่ได้นะพี่น้อง
นางนุ้ยส่วนเกินเดือนนะพี่น้องไปตะอีต้นนางนุ้ยเนาะ
น้องไม่ได้เงินจังกีบเลยพี่น้อง
สิได้เงินขาเทอมอยู่บ้านนางนุ้ยมื้อนี้ว่าสิให้เงินขาเทอมน้องนุ้ยเนาะมื้อนี้ เสียข่อยมาเองบอก
มามาหาย
มันเป็นเห็นนะคะมันแคนแขวเพิ่นนะคะ ไปไปเลย
เอาเลย
ไปแล้ว น้องม่องไปเลย
อย่าพามันจะเห็นแม่เป็นเห็นเลย
ข่อยบ่ได้เห็นเลย
เอา
เสร็จเจ้าเสร็จเลยนะเออ
ได้ใบหยังวะได้จากใบวะ
อืม
ได้ใบสามพันแล้ว
จะเวทหลายเจ้าดิ
ได้สามพันสาวเอ็ดสาวสองสาวสองหาร้อยน้ำพี่น้องมื้อนี้
ฉันอารมณ์เสียเลยตอนนั้นหมดเงินได้คือ
เพิ่นบ่แพ้หมู่อีก
ก็ว่าเนาะสาวน้อยสิได้เป็นคนสุดท้ายเนาะบัดนี้เนาะมา เงินของเราก็เริ่มเหลือน้อยแล้วเนาะพี่น้อง
มันยังไม่ได้จักใบเลย
เรายังไม่ส่ง
โอ้ยโลกแล้วบัดนี้
ไอ้เอ้ย
ไม่ใช่กาจีอ่ะ
มา
โอ้ยไม่ใช่เกียเลย
สาวน้อย
จะนี้จะแพ้พี่น้องฉันไม่ได้เงินแล้ว
เพิ่นยังบ่ได้จักบาทนะหมู่เนาะหมู่ที่สิเอาเบิดเลย
อ้าว
นี่
เอา
ลมพัดไปเบิดแล้ว
มามามา
ลมแห้งเด้อ
ให้ลงไปก่อนเนาะ
อืม
ได้อยู่บ่
ไม่ได้ซ้
ใช้เลยเงิน
เฮ้ยจักเดียวอะไร
เสร็จเออเบิดเลย อืม
ฟ้า เรือแต่ใบใหญ่ๆบัดนี้ที่ภายนอกบัดนี้ป้ามุ้ยได้แต่ใบหาร้อยพี่น้องเอ้ย
มึงขอจะลองตัก
อืมเพิ่นเอาหมดเลยเพิ่นอะไร เพิ่นเอาหมดเลยเพิ่นเอา
มามามาชมเลยบสักษะเนาะพี่น้องเขาจะมาเริ่มชมแล้วเนาะเงินของเฮาก็เริ่มเหลือบ่หลายแล้ว
ฉันมันจะได้ว่าเงินเนี่ย
ป้ามุ้ยก็ได้เริ่มสิเต็มถุงแล้วเนาะมีแต่ไปหาร้อย
มายังไม่เที่ยว
แล้วก็เสียนะพี่น้อง
ไม่ใช่แม่
เซ็ต โก้
อ้าวจะจองใบใหญ่ไว้เจ้าเนาะ
สาวสาวนี่สิบ่ได้เงินเลยพี่น้อง
เพิ่นสิให้แล้วบาดนี้ เด่นเพิ่นบ่ได้น้ำหมูจักเทื่อให้แท้ๆ
จะเปิดแล้วนี่ได้โกง
โอ้
บ่ได้โกง
จะเอาไหมเรื่องเรื่องโกง แดงช็อตกันเลย
โอ้ลมพัดไปแล้วค่ะ
ละ
ลมพัดไปเบิดเลยเด้ ลมแห้งไหน
เอาเลยบ่
มา
เสร็จเจ้าอืดอืดอืดเบิดบาดเอาโกยบ่ได้เลย
ตักบาทเดียวเนาะ
เออเอาใหม่เอาใหม่ตาอีก
บ่ได้เลยก็ ตักอีกบ่
อืมหืมหืมหืม มันโกยเบิด
โอ้ยได้ซาสิบสองพันเนาะ
ได้ค่ะสองพันพี่น้อง
ยังเหลือ ได้ใส่ถุงอีกแล้ว
เช้านี้ไม่ได้ขี่เลยพี่น้อง
มามามา วันนี้ให้น้องนุ้ยเนาะ เอ้ยอันนี้เป็นตะคอนนะ
นี่ อืม
เป็นตะคอน
เฮ้ยอยู่บ้านก็แบบ
อันจะเกิด อันจะมาจะนี่มันได้ตักเลยพี่น้อง น้าแม่เห็นนะ
บ่เห็น
บ่เห็นนะเรา
อ้ามันติวเลย
เราอยู่สูงเราตักได้
ใช้ได้เงินน่ะ
มันฟิว
เอาเลยเอาเลย
แล้วแล้วบ่ง่ายใช้เงินน่ะ
เอากระถูก
นี่แน่เงินกระยน
อุ้ยตาย ถึกแล้วบ่นี่
ยัง
อุ้ยใช่เนาะ
ลมมันฟิว
ถึกแล้วบ่
ถึงแล้ว
เออเออ
โอ้ยจะได้น้ำหมูบ่ได้
ยังมองขึ้นนี่ลมมันผัดไปไม่ได้
เออ
แต่แล้ว
โอ้ยพันกีบพันกีบ
เออจะใจได้เงินกับ
โตสุดท้ายจะเป็นโตหวยนะมึงพี่น้องบัดนี้ ฮะ
เอาไหม
แล้วก็ได้เต็มแพ้นะ
นาน
โอ้ยสิโจกเลย
สั่งได้เลยพี่น้อง
ถ้าแกสิได้น้ำมูเพิ่น
เอ อ อยู่แล้วก็ชอบไป
จะสิได้ใบสองใบนี่สุด
ผู้มันกระปิ้วเลย ลมมันผ่าน
มันไม่ได้เสยเนาะคิดว่าสิบ่ได้เลย
เนี่ยเด้เด้ก็ยังไม่ได้มาถ้าเพิ่นตักเองเลย
อ๋อแล้วนางนั้นมันก็อยู่ดีๆแหละ
เออมาเอาเนาะ
นี่ เตรียมไว้เลยฮะเด้ เนี่ยได้ก็ให้เพิ่นเลยเลยอันนี้นะ
ไป
เอาเลย
จะไหนนี่
ว่าเห็นแล้วจากนี้ค่ะ
อุ้ยลมไม่แดงก็จะเปรี้ยวเลย
เห็นแล้ว เอาเลย
นี่เลยเพิ่นจับไว้เขา
เออเพิ่นครึ่งไว้
เอามาจ้ะ
เนี่ย
อ่าลมพัดเลย
เบิ่งเบิ่ง
ลมพัด
เออเออเนี่ยเอาเอาตักเลยตักเลย โอเคโอ้
เราไม่เอาออก
กดวิดีโอเนาะ
ไปเดี๋ยว
ชามันจะให้กี่พี่น้อง
ให้เพิ่นซะ
บ่ได้ได้ใบสุดท้ายใบที่ได้เป็นคนสนามเหมือนนะ
เอามา
เดี๋ยวใบสุดท้ายนะมาชม
ชมเอาไอ้สัตว์
มาส่ง เสร็จแล้ว
ชมเอานะพี่น้อง ป้าตุ
โอ้ยโจกเลย
จะไปออกไหม มา
นี่
ตอนนี้ สรุปแล้วใช้ไปเลยพันกี่พี่น้อง
ได้สาวพันเนาะ
กระบาบเด้
หวยที่ออกวันนี้เก้าเจ็ดเจ็ดสามมื้อนี้เลขไทยออก
ไม่ วันที่สามสิบเอ็ดมื้อนี่
บอกวันที่หนึ่งมื้อนี้
สามสิบเอ็ด
เอามื้อนี่สามสิบเอ็ดจะบอกเดือนนี้ ปามุ้ยก็ได้สาวพันเกมนี้ก็ได้สิ้นสุดแล้วเนาะพี่น้อง อ่าสำหรับคลิปนี้เฮาทั้งสามคนก็สิขอจบไว้เพียงเท่านี้จังใดก็ฝากให้พี่น้อง เอฟ ซี เขาเบิ่งเขาส้มเป็นกำลังใจครอบครัวปามุ้ยสาวลาวกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องปามุ้ยสาวลาวนี่เด้อสบายดี
มาด
บ๊ายบาย
ี เอ๊ะมาอีกเหรอ